เป็นร้านอาหาร feel บ้านไม้เล็กๆบรรยากาศเหมือนเราไปกินข้าวบ้านเพื่อนยังไงอย่างนั้นเลยเมนูหากินยากรสชาติถูกปากราคาสบายกระเป๋าแน่นอนตอนนี้บิ๊กกำลังไปที่ซอยบางไผ่พัฒนาจังหวัดนนทบุรีร้านอาหารจะเป็น
เล็ก หลาย รัก เพื่อน จังหวัด บุรี
feel บ้านไม้หลังเล็กๆตรงข้ามโรงแรมเดอะลิสสาขานครอินทร์นี่ไงถึงแล้วร้านกินข้าวบ้านเพื่อนนั่นเองแบบบรรยากาศบ้านไม้ร่มรื่นเข้าไปนะบรรยากาศในร้านตกแต่งแบบสไตล์วินเทจสายถ่ายรูปนะมีมุมถ่ายรูปชิคๆเหมือนกันนี้เป็นเมนูแนะนำของทางร้านสามารถ
อยู่ และ feel พอ เทศ อัน
cap ได้เลยนี่แหละเมนูที่บิ๊กอยากกินคือสตอผัดกะปินั่นเองเมนูอาหารใต้ยอดนิยมของรสชาตินะมาไม่ว่าจะเป็นเค็มเปรี้ยวหวานเผ็ดจัดจ้านสำคัญตัวกะปิหอมมากรสชาติอร่อยเลยเมนูนี้ใครมาก็ต้องสั่งปลากระพงทอดน้ำปลากระพงไซส์ใหญ่เต็มจานราคาแค่250
และ นั่น เป็น ในตัว ครบ ที่ เม ปลา
บาทเองเนื้อปลานะกรอบนอกฉ่ำในซอสน้ำปลานะเค็มหวานกลมกล่อมอร่อยเมนูเนี้ยคนรักเนื้อต้องสั่งนั่นก็คือเนื้อผัดพริกไทยดำนั่นเองตัวเนื้อมีความนุ่มกับพริกไทยดำเผ็ดร้อนกลิ่นหอมรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมกับข้าวสวยร้อนๆนะฟินเลยเมนูเนี้ยเด็กๆชอบแน่นั่นก็คือยำผักบุ้งทอดกรอบน้ำยำนะโคตรน่ากินให้กุ้งชิ้นโตเนื้อแน่นกินนะตักผักบุ้งกรอบใส่จานก็ราดด้วยน้ำยำฉ่ำๆ
ตัว ตัว เม นั่น ตัว ผัด จน รส กิน เม นั่น ตัว เวลา แล้ว อร่อยสุด
เมนูเนี้ยบิ๊กชอบมากก็คือยำแซลมอนดิบวาซาบินั่นเองเนื้อแซลมอนนะสดฉ่ำยำเผ็ดวาซาบินิดๆแต่รสชาติจัดจ้านอร่อยเมนูนี้คุณพ่อคุณแม่ชอบแน่นอนส้มชะอมกุ้งนั่นเองชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดอร่อยลงตัวเมนูนี้หากินยากนะเมนูยำมะเขือยาวเมนูสายแซ่บสำหรับคนรักสุขภาพต่อกันที่ของหวานกันบ้างก็คือ
นั่น ตัว น้ำ เม แกง รส เม กับ เป็น มา นั่น
honey toast สังขยาชาไทย honey toast นะกรอบนอกนุ่มในเนยฉ่ำๆกินนะเอาขนมปังจิ้มไปในชาไทยตามด้วยไอศครีมคำโตๆไปเลยเมนูนี้มอคค่าเย็นยูสุเอสเปรสโซ่และสดชื่นแน่นอนที่ร้านมีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะอังคารถึงศุกร์มื้อเที่ยงลด
ตัว วิธี และ เม กับ ดื่ม และ วัน
10%แค่ลูกค้าเช็คอินหรือรีวิวผ่าน
แค่
Google เกิดหรือวันรับปริญญาที่ร้านลดไปเลย
วัน แจ้ง
10% ร้านเปิดตั้งแต่
ที่
11 โมงถึง 4ทุ่มวันจันทร์ของอร่อยๆแบบนี้อย่าลืมมากินกันนะ
หยุด ของ